เรามารู้เจ็ดวิธีการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนกันนะคะ หนึ่ง ให้นอนหลับ พักผ่อนเพียงพอก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนเป็นเวลา สอง วัน เราควรนอนหลับอย่างเพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ สอง ให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ หรือเสี่ยงเหงื่อมากๆ และหลังจากฉีดวัคซีน แขนข้างที่ฉีดให้งดยกของหนักนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหรือมีผลข้างเคียงได้ค่ะ สาม ดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนออกไปฉีดวัคซีน โดยแนะนำให้ดื่มน้ำเพียงพอ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรขึ้นไปค่ะ สี่ ให้งดชา กาแฟ น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้งดก่อนฉีดวัคซีน หนึ่งถึงสอง วัน เพราะเครื่องดื่มมีพวกนี้มีส่วนผสมของคาเฟอีน ห้า ให้เว้นระยะห่างจากการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย หนึ่ง เดือน เพื่อลดผลข้างเคียงนะคะ หก สำหรับใครที่ต้องทานยาประจำ ให้ทานยาตามปกติได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวาน ยาความดัน ทาน ทานได้ปกติเลยนะคะ สำหรับใครที่ทานยาละลายลิ่มเลือด ทานได้ปกติเลยค่ะ ส่วนข้อสุดท้าย ข้อที่เจ็ด ให้สังเกตอาการตัวเองในสถานบริการ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนอย่างน้อย สามสิบ นาที และหลังจากที่เรากลับจากบ้าน หากมีอาการปวดหรือไข้ หรือมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวให้รับประทานพาราเซตามอลได้ หนึ่ง เม็ด ห้าร้อย มิลลิกรัม ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง และหลีกเลี่ยงยาแก้ปวดพวก เอ็นเซด เช่น ไอบูโพรเฟน พอนสแตน ให้หลีกเลี่ยงก่อนนะคะ แต่ถ้ามีอาการผิดปกติมากๆ แนะนำให้กลับไปที่โรงพยาบาลพบแพทย์ค่ะ
พวกเราชาว U2T ตำบลสามัคคีอยากเชิญชวนพี่น้องมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
วัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิดเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
และทุกวันนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านโดสนะคะ
นอกจากนี้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศอีกด้วยค่ะ มาร่วมฉีดวัคซีนเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและเพื่อสังคมนะคะ Save ตัวเอง Save World
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
Marilah kawan-kawan suntikkan vaksin.
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ Jangan lupa mari pocok vaksin belakang.
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
Marilah kawan suntikkan vaksin.
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
Stop spreading COVID nineteen.
Ya, mari kawan-kawan suntikkan vaksin.
Oh, mari pocok vaksin belakang lah.
Marilah ramai-ramai pocok vaksin.
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ